สวัสดีครับเพื่อนๆ คนรักรถไฟนะครับ แล้วก็คนรักการเดินทางด้วยรถไฟนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเบาๆนะครับ หลายท่านที่เป็น คนรักรถไฟนะครับ แล้วก็คนที่นั่งรถไฟบ่อยๆนะครับ น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทยของเราเนี่ย มีระบบติดตามขบวนรถนะครับ แปลว่าอะไรนะฮะ แปลว่าคุณสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับ เว็บไซต์ ชื่อนะครับ search ง่ายๆครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับ เปิด Google นะครับ และพิมพ์คำว่า Train Tracking System Train T R A I N Train รถไฟนะฮะ Tracking ก็ T R A C K I N G Tracking คือติดตาม แล้วก็ System นะครับ ชื่อเนี่ย ดูฮะ Train Tracking System นะฮะ ก็พอเข้าไปในเว็บแล้วเนี่ย มันก็จะโชว์มาเลยว่า ตอนนี้ขบวนรถต่างๆนะครับ ในประเทศไทยเนี่ย มันจะมีขบวนไหนบ้างที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ กำลังวิ่งอยู่วิ่งถึงตรงไหนนะครับ วิ่งถึงเวลากี่โมง delay เท่าไหร่นะฮะรายละเอียดต่างๆนะจะมีอัปเดตออนไลน์ให้มีไฟขึ้นกระพริบกระพริบกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเนี่ยมีขึ้นกระดิ่งนะฮะมีขึ้นเตือนหมดว่าอันนี้เป็นเส้นทางไหนนะครับ โดยนะครับ เราสามารถเลือกภาษาได้นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ชอบภาษาไทยนะครับ มีภาษาอังกฤษ และมีภาษาจีนนะครับ ไม่มีญี่ปุ่นนะ มีไทยอังกฤษจีนนะฮะสามภาษาสามารถเลือกเปลี่ยนได้เลย ถ้าเกิดท่าน ภาษาไทยดูแล้วไม่ work อ่านไม่ออก เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเปลี่ยนเป็นภาษาจีนก็ได้นะครับ อ่ะ มันก็จะโชว์รายละเอียดขึ้นมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สามารถ search แยกย่อยลงไปได้อีกนะครับว่า จะระบุแค่ตัวสถานีหรือแค่ตัวเลขขบวนรถหลาย ๆ คนอาจจะไม่ทราบนะครับว่า ตอนนี้รถไฟที่ท่านไปเนี่ยมันเลขอะไรนะครับสำหรับคนที่ขึ้นรถไฟบ่อยๆจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าอย่างเช่น 921 คือรถเขื่อนป่าสักอย่างเงี้ยหรือว่าขบวน 7 ขบวน 8 ขบวน 51 ขบวน 52 คนที่ขึ้นรถไฟบ่อยๆจะทราบนะครับ แค่พิมพ์เข้าไปก็จะขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ เข้ามาดูเนี่ยฮะก็จะมีโชว์บอกนะครับ ตอนนี้ขบวนสมมุติขบวน 43 นะครับรถด่วนพิเศษนะครับ ตอนนี้สถานีล่าสุดอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ผ่านมาตอนกี่โมง delay เท่าไหร่นะครับ สายไหนนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะคลิกเข้าไปในรายละเอียด detail นะฮะก็จะมีโชว์หมดครับว่าผ่านสถานีอะไรมาบ้างนะครับ ผ่านกรุงเทพมากี่โมง ผ่านวิสัยมากี่โมง ผ่านสวีมากี่โมง delay เท่าไหร่ แล้วก็สถานีที่ท่านจะถึง สถานีที่ท่านรออยู่เนี่ย มันจะใช้เวลา delay เท่าไหร่ คาดการณ์ว่าจะถึง ในจุดที่ท่านอยู่เนี่ย ถึงเวลาเท่าไหร่โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน delay มาตั้งแต่สถานี1 2 3 4 ก็ดูมันก็จะมีโชว์ว่าเขาทำเวลาตีตื้นขึ้นมาได้ไหมนะครับ ถ้าทำเวลาตีตื้นขึ้นมาไม่ได้นะฮะ ก็จะ delay นะครับ ปึ๊บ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 นะฮะเราก็สามารถเลือก search นะฮะก็จะมีทุกสายนะครับในประเทศนะครับ สายเหนือสายใต้สายตะวันออกตะวันตก สายวงเวียนใหญ่ก็จะมีบอกหมดนะครับว่าอย่างขบวนนี้ธนบุรีหลังสวนนี่ delay 77 นาทีนะครับ ก็คือชั่วโมงกว่าๆนะครับ เป็นต้นนะฮะหรืออันนี้อะไร delay 1,000นาที อันนี้จะเป็น รถขนสินค้านะครับ มันก็จะโชว์หมดนะครับ ทั้งรถนำเที่ยวรถขนสินค้านะครับรถธรรมดารถด่วนรถเร็วนะครับ มันก็จะมีโชว์นะฮะก็จะถือว่า สมมุติว่าเราอยากเนี่ยเราอยากถ่ายรูปรถไฟ หรือเราอยากจะไปรอเพื่อนรอญาติรอพี่น้องเนี่ย แล้วเขาขึ้นรถไฟมาสมมติขบวน กรุงเทพนครสวรรค์เนี่ยแล้วก็ search มาอ่ะกรุงเทพนครสวรรค์ตอนนี้ถึงไหนแล้ว delay เท่าไหร่เส้นทางไหนมีอะไรรายละเอียดเพิ่มเติมไหมรถตกรางหรือเปล่า หรือว่ารถเสียไหมซ่อมไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีโชว์หมดนะครับ ก็จะอัปเดตได้ตลอดนะครับ นะฮะ ตรงมุมขวามือนะครับสำหรับ PC นะครับ ก็จะมีปุ่ม search นะครับ search ก็จะมีขึ้นมานะฮะขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวลองถ้าเป็นมือถือนะครับ ก็อยู่ตรงค้นหาเนี่ยฮะค้นหาปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะฮะขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมาก็จะมีนะฮะ search อะไรขบวนหลักๆนะครับถ้ารู้ตัวเลขนะครับท่านก็พิมพ์ลงมาเลยว่าตัวเลขสมมุติว่าตัวเลข 7 เลข 921 ตัวเลข 998 อย่างเงี้ยพิมพ์เข้าไปปุ๊บกดค้นหา มันก็จะขึ้นรายละเอียดไปเลยนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าขบวนอะไรดี 998 ใช่ไหมสมมุติอ่ะ 998 ปุ๊บ พิมพ์ปุ๊บมันก็จะขึ้นรายละเอียดมาอ่ะ 998 คือขบวนจุกเสม็ดหัวลำโพงนะครับ ตอนนี้ ผ่านสถานีบางพระมาแล้วต่อไปถึงชลบุรีเวลา 17:06 นาทีตอนนี้ช้าช้า3นาทีมันก็จะมีรายละเอียดโชว์หมดนะครับ แล้วก็คาดว่าจะถึงสถานีชลบุรีกี่โมงฉะเชิงเทรากี่โมง หัวตะเข้กี่โมงลาดกระบังกี่โมง หัวหมากกี่โมง จนถึงปลายทางคือกรุงเทพคาดการณ์ว่าจะถึงกี่โมงนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็สะดวกครับสะดวกหรืออย่างเช่น ขบวนอะไรดีอะขบวน 52 ก็ได้สมมติขบวน 52ปึ๊บ มีไหมขบวน 52 เอาที่ขบวนที่มีดีกว่าเอาขบวนอย่างเช่นขบวน 31เงี้ยขบวน 31ปุ๊บ พิมพ์ในมือถือก็ได้ พิมพ์ในนี้ก็ได้นะครับ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาสมมติ 31ถ้ารู้ตัวเลข ถ้าไม่รู้ตัวเลขมันก็ต้องมานั่งไล่หาดูว่า ขบวนที่ท่านสนใจจะดูเนี่ยมันเป็นขบวนจากไหนไปไหนนะครับ ถ้าเกิดทราบจากไหนไปไหนกรุงเทพบัตเตอร์เวิร์ดกรุงเทพหาดใหญ่ก็ลองมา search ดูว่ามันออกมาประมาณกี่โมงนะครับ ก็จะขึ้นมาปุ๊บขบวนนี้ตอนนี้ล่าสุดผ่านตรงนี้ไปแล้ว ต่อไปจะถึงตรงนี้กี่โมงอะไรมันก็จะขึ้นรายละเอียดมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกนะครับ หรือว่าท่านสามารถเจาะจงเป็นสถานีก็ได้ ท่านเจาะจงจะเป็นเส้นทางเส้นทางนี่คือเราจะเลือกได้จะเอาเส้นสายเหนือ สายอีสาน สายตะวันออก สายตะวันตก สายใต้สายอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ หรือสถานีสมมุติเราสถานีเราเอาสถานีอะไรดีอะ สถานีแก่งคอยกันนะสมมติแก่งคอยปุ๊บพิมพ์ปุ๊บแก่งคอยมันก็จะขึ้นมา เป็นรถที่ผ่านสถานีที่คุณอยู่ตอนนั้นนะคุณอาจอยู่ที่แก่งคอยใช่ไหมมันก็จะขึ้นโชว์มาเลยว่าตอนนี้รถที่จะผ่านแก่งคอยเนี่ยมีขบวนไหนมั่งนะครับแล้วก็ ล่าช้ากี่นาทีคาดการณ์ว่าจะถึงกี่โมงคาดการณ์ว่าจะออกกี่โมงนะครับมันก็จะมีโชว์หมดนะครับนะในมือถือก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับสมมุติสถานี หัวหินแล้วกันหัวหินก็พิมพ์ลงไปหัวหินนะฮะกด search นะครับปึ๊บ ก็จะขึ้นมาบางทีมันก็ delay นิดนึงนะครับแล้วแต่คอมแล้วแต่ระบบแล้วแต่เน็ตนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ประมาณหลักๆก็ราวๆนี้ครับ มีขบวนมีสายมีสถานีนะครับ ขวาสุดนี่เป็นอะไรเอ่ยขวาสุดนี่เป็นระบบติดตามขบวนแบบ Table View นะครับก็ใส่ตัวเลขใส่สายการเดินรถใส่รายละเอียดลงไปปุ๊บก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาคล้ายๆกันครับคล้ายๆกันไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ เนี่ย เส้นทางก็พิมพ์ก็มีเส้นทางให้เลือกนะครับถ้าเอาทุกสายมันก็จะโชว์หมดนะครับถ้าเราเอาเจาะจงลงไปนะครับก็จะเป็นสายเหนือสายอีสานตะวันออกใต้วงเวียนใหญ่แม่กลองเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็จะเลือกติ๊กออกนะครับเลือกเอาที่เราอยู่นะครับสมมติเราอยู่สายเหนือแล้วก็ติ๊กแค่สายเหนือเราอยู่แค่สายตะวันออกแล้วก็ติ๊กแค่สายตะวันออกมันก็จะโชว์มาแค่สายตะวันออกอย่างเดียวเหนือเราติ๊กเหนือมันก็จะโชว์เหนืออย่างเดียวนะครับประมาณนั้น นะฮะก็ถือว่าเป็น ระบบที่ดีมากนะครับเป็นระบบที่ดีสำหรับท่านที่ไปที่สถานีรถไฟแล้วอ่ะ ขบวนรถของฉันเนี่ยจะถึงกี่โมงคือรถเมล์เนี่ยเดี๋ยวนี้ป้ายรถเมล์อัจฉริยะเขาก็จะมีบอก ที่หน้าจอหน้าจอเขาจะมีบอกว่าตอนนี้รถสายนี้กำลังจะมาถึงในเวลาเท่านี้เท่านี้สายนี้กำลังจะมาถึงเวลาเท่านี้สายนี้กำลังจะมาอีก10นาทีสายนี้กำลังจะมาอีก5นาทีรถไฟเขาก็มีเหมือนกันนะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้ไม่ได้สนใจนะครับจริงๆเรื่องนี้เขามีประชาสัมพันธ์อยู่ในที่สถานีรถไฟอยู่แล้วนะครับก็สามารถสแกนก็จะมี QR code นะครับสแกนก็จะขึ้นมาเป็นเว็บอันเดียวกันแหละครับจริงๆก็คือเข้าไปที่ อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับแล้วก็พิมพ์ Train Tracking System นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับไม่ต่างกันนะฮะ Train Tracking System มันก็จะขึ้นมาแล้วมีรายละเอียดเหมือนกันเลยครับเหมือนกันจะดูในมือถือหรือว่าจะดูใน PC ไม่ต่างกันแต่ดูใน PC มันก็จะยอใหญ่กว่าตามสถานีรถไฟเนี่ยเขาก็จะเอาตารางอันนี้แหละครับขึ้นให้ดูว่าอ่ะตอนนี้รถไฟกำลังจะมาถึงสถานีของเขาเนี่ยรถไฟกำลังจะมาถึงสถานีของเขาขบวนต่อไปกี่โมง delay กี่นาทีคาดว่าจะถึงในเวลากี่นาทีคาดว่าจะออกในเวลากี่นาทีเป็นขบวนรถเร็วรถธรรมดารถด่วนรถดีเซลรางรถนำเที่ยวเขาจะมีโชว์หมดนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับขบวนที่จอดนะตามสถานีจะโชว์จะบอกรายละเอียดเฉพาะขบวนที่จอดอย่างเช่นขบวนที่วิ่งผ่านไปเลยอย่างเช่นขบวนนำเที่ยวบางขบวนที่ไม่ได้จอดณสถานีนั้นนะครับเขาก็อาจจะไม่ขึ้นที่จอแต่ว่าในระบบ tracking system ในระบบ tracking system ของเว็บไซต์Train Tracking System เนี่ย ก็จะมีทุกขบวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวน นำเที่ยว ขบวนขนสินค้า ขบวน อะไรพิเศษพิสดารอะไรต่างๆนะครับ ขบวนรถจักรไอน้ำอย่างเงี้ยสมมุตินะฮะว่าคุณ ไปตามถ่ายรถจักรไอน้ำแต่ว่าเอ๊ะสถานตอนนี้ทำไมไม่มาสักทีรถไฟอยู่ที่ไหน คุณก็พิมพ์เข้าไป คุณก็ search หาตึ๊ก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  search หาตึ๊ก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 เลื่อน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 ไล่ไล่หาดูนะครับ ก็จะเจอนะฮะ ถ้าคุณรู้เลข สมมติว่าเป็นขบวน 905 906 902 903 786 861 อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณรู้ตัวเลขก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ search ลงไปในช่องค้นหา นะครับ แล้วก็เลือกขบวนนะครับ ถ้าท่านไม่รู้ชื่อนะครับ ก็ search จากเส้นทางหรือไม่ก็ search หน้ารวมมาดูครับ มันก็จะขึ้นมาอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เขาจะเอาขึ้นมาที่หน้าจอเนี่ยคือรถไฟที่กำลังวิ่งอัปเดตอยู่ไม่ใช่แบบว่าถึงแล้วเอาลงส่วนมากไม่ค่อยมีนะแต่ว่าสามารถ search ได้นะครับ สามารถ search เลขขบวนเข้าไป สมมติว่าถึงแล้วถึงปลายทางแล้วอะผ่านมาครึ่งวันแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะโชว์ว่าโอเคถึงแล้วนะ แต่มันจะไม่ขึ้นมาในอัปเดตในหน้ารวม มันก็จะไอ้ที่อยู่ในหน้ารวมส่วนใหญ่จะเป็นรถไฟที่กำลัง ขับเคลื่อนอยู่ กำลังเคลื่อนขบวนอยู่กำลังเดินทางอยู่นะครับ เพื่อให้คนที่กำลังเดินทางให้ผู้โดยสารนะครับที่ กำลังรอรถไฟญาติพี่น้องหรือว่า ตัวคุณนะครับที่กำลังจะรอขึ้นรถไฟหรือกำลังจะรอรับญาติพี่น้องรับเพื่อนฝูงรับครอบครัวของท่านก็สามารถเช็คได้นะครับว่าตอนนี้ สถานะล่าสุดของขบวนที่ท่านหรือครอบครัวของท่านหรือคนที่มากับขบวนรถไฟเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วใกล้ถึงหรือยังสมมติว่ามัน delay ครึ่งชั่วโมงสมมุตินะฮะท่านก็อาจจะสามารถเดินไปเดินเล่นไปหาอะไรกินไปห้องน้ำห้องท่าไม่ต้องมานั่งรอนาน หรือท่านกำลังจะขึ้นอะไรเงี้ยท่านก็ไม่ต้องมา panic ว่าเอ๊ะรถไฟมันจะมาถึงหรือยังรถไฟจะมาถึงสถานีหรือยังเราก็ search Train Tracking System ดูอ๋อรถไฟ มาเร็ว5นาที <laughs> ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่มีตามเวลากับ delay แต่ถ้าไม่ delay มากเกินครึ่งชั่วโมงก็ถือว่ารับได้นะครับ อย่างเช่นขบวนนี้อันนี้ด่วนเขาด่วน 75 นะฮะกรุงเทพหนองคายนี้ delay ไป 49 นาทีนะฮะ ก็ ดูนิดนึงนะครับส่วนใหญ่ก็ delay ไม่เยอะนะครับ3นาที 9 นาที 10 นาที 12 นาที 26 นาที 16 เนี่ยใครบอกว่า รถไฟไทย delay เยอะนะครับ สายเยอะช้าวิ่งช้าวิ่งเกินเวลาเรามาดูได้เนี่ยมันโชว์ในระบบคอมพิวเตอร์อยู่ มันโชว์กันให้เห็นเลยว่า ช้าจริงไหม สายจริงไหมถึง late จริงไหม delay จริงไหม โดยมากข้อมูลตรงนี้เชื่อถือได้นะครับ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้นั่งเทียนเขียนว่าเออ delay 10นาทีถึงเวลาชั่วโมงนึงยังไม่มาเนี่ยไม่มีนะ ถ้าเกิด delay คือเขาก็โชว์ว่า delay จริง ๆ อันนี้พิสูจน์มาแล้วหลายครั้งนะครับ อย่างวันนี้ที่ไปสถานีอยุธยานะครับ ก็ดู ก็ search ดูอ๋อก็ตรงนะฮะ รถไฟกำลังจะผ่านตรงจุดนี้เวลานี้นะฮะ search ดูอ่ะก็ตรงนะตรง ถือว่าตรงอติว่า 99% ก็น่าจะได้ 99 เกือบเกือบ100อะฮะก็ถือว่ามีความแม่นยำนะครับในระบบติดตามขบวนรถไฟนะครับสำหรับประเทศไทยด้วยเว็บไซต์ Train Tracking System ติดตามขบวนรถไฟนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ จริงๆมันชื่อ ttsview.railway.co.th นะครับแต่ว่า search Google แค่ว่า Train Tracking System ระบบติดตามรถมันก็ขึ้นแล้วครับนะฮะประมาณนั้นรายละเอียดก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างเช่นเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัตตอนนี้สาย delay 7 นาทีนะครับ 16 56เดี๋ยวนะ อัปเดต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  อันนี้ล่าช้า800นาทีนี่จะเป็นรถขบวนขนสินค้านะครับ จะช้านิดนึงบางทีมันก็ขนนานขนอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ <coughs> แก่งคอยบ้านมาค่านี่ออกมาตอน5โมง5โมงออกมาจากบ้านมาค่านะครับมันคือปุ๊บรถไฟออกจากสถานีปุ๊บข้อมูลมันก็อัปเดตนะครับ แต่มันอาจจะไม่อัปเดตแบบเสี้ยววินาทีนะครับ อาจจะมีเวลา 2-3 นาทีว่าโชว์ออกตอนนี้ออกไปจากสถานีนั้นแล้ว แล้วก็กำลังจะถึงสถานีต่อไปที่จะรถจะจอดนะครับ ในเวลาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีโชว์อยู่นะฮะ เดี๋ยวกรุงเทพสุพรรณบุรีนี่ก็ออกมาตอน5โมงเย็นนะฮะ ปึ๊บผมก็จะโชว์มาตอนนี้ผ่านมาที่สถานีบางซื่อแล้วออกจากสถานีบางซื่อแล้วต่อไปก็จะไปที่บางบำรุบางบำรุปุ๊บก็จะต่อไปตลิ่งชันพุทธมณฑลอะไรแบบนี้มันก็จะมีรายละเอียดว่าอ่ะตอนนี้ขบวนนี้นะฮะ ตอนนี้สถานีล่าสุดอยู่ตรงไหนนะครับ สถานีถัดไปกี่โมงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโชว์ให้ดูนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดค่อนข้างชัดเจนและใช้งานได้จริงนะครับ เป็นหนึ่งในเว็บไซต์ไม่กี่เว็บของรัฐบาลที่ผมดูแล้วค่อนข้างเสถียรนะครับ แล้วก็ไม่ได้โหลดไม่ได้โหลดนานไม่ได้ค้างไม่ได้แบบ low tech อ่ะก็ถือว่าเป็นเว็บที่มีประโยชน์นะครับสำหรับผู้โดยสารที่ใช้รถไฟนะครับ แล้วก็ท่านที่อาจจะชื่นชอบการชมรถไฟ ก็ชื่นชอบการถ่ายรูปรถไฟหรือว่าต้องใช้กิจกรรมรถไฟ เช่น ในการไปส่งญาติในการเดินทางอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาดูเวลาคร่าวๆได้ อย่างเช่นสายใต้ตอนนี้ก็จะมีการปรับเวลานะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับ คิดว่าเดือนหน้าถ้ารางคู่เปิดนะครับ ก็ทำรถไฟสายใต้ก็จะทำเวลาได้เร็วขึ้นนะครับ ไปหัวหิน 3 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ตรงเป๊ะๆอาจจะมี delay บ้าง แต่ก็ยังเร็วกว่าเมื่อก่อนที่แบบ 5 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ถ้ารถไฟทางคู่สายใต้เปิดนะครับ ไอ้ระบบซ่อมทางระบบซ่อมรางหรืออะไรแบบที่มันทำให้รถไฟวิ่งช้านะครับ ก็จะดีขึ้น รถไฟก็จะไม่ต้องมีการสับหลีกแค่เสียเวลาบางทีเมื่อก่อนสับหลีกไปนั่งมีรางเดียวใช่ไหมครับไปสับหลีกรอกันเป็น 15 นาที 20 นาที ถึงทุกวันนี้ขนาดเส้นอยุธยานะครับ เป็นเส้น 3 รางนะครับ เป็นเส้น 3 ราง บางทีรถเร็วรถด่วนยังไปจอดคาอยู่สถานีเป็น 5 นาที 10 นาทีเลย อาจจะเป็นเพราะว่าต้องติด ไฟแดงไฟเขียวหรือว่าระบบกะเวลาให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีเหตุมีผลทำให้รถไฟออกช้านี่ขนาดรถ3รางนะครับ3รางแปลว่ามันสามารถขึ้นพร้อมกัน3เลนได้หรือว่าให้ขึ้น2เลนลงเลนหนึ่งสามารถขึ้นเลนหนึ่งลง2เลนสามารถปรับได้หมดนี่3รางนะครับยังมีเมื่อเช้ายังเห็นรถเร็วจอดคาอยู่ประมาณ10กว่านาที10เกือบ15นาที10ถึง15นาทีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะฮะรถก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องรางข้างหน้าหรืออาจจะมีขบวนข้างหน้าค้างอยู่วิ่งแซงกันเดี๋ยวจะไปชนกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ และคิดดูว่าเส้นที่มีรางเดียวนะฮะเส้นที่มันมีรางเดียวที่แบบไม่มีสับหลีกไม่มีรางคู่ไม่มีรางที่แบบรถจะแซงรถจะอีกสวนกันไม่ได้เนี่ยรถคิดดูว่า มันก็ต้องไปค้างกันอยู่ที่สถานีหนึ่งรอสับหลีกรอหลีกรอจอดแช่รอเพื่อให้คันหลังแซงหรือจอดแช่รอเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งสวนมาลองคิดดูว่าถ้าเกิดรางเดียวเนี่ยมันก็เหมือนถนนแคบๆอะฮะ ถนนแคบๆที่แบบมันมีเลนเดียวอะรถไฟรถยนต์เวลาจะขับผ่านไปเนี่ยก็ต้องคอยหลบรถที่จะสวนมารถสวนมาคันใหญ่ก็จะติดถ้ามันขยายเลนให้เป็น2เลนให้เป็นเลนกว้างขึ้นรถก็สามารถวิ่งสวนกันได้มันก็จะทำให้เวลาในการเดินทางสั้นลงนะครับนี่มันเกี่ยวอะไรกับ Train Tracking System ประมาณนั้น <laughs> ก็อยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับเว็บไซต์ดีๆของรัฐของการรถไฟนะครับ Train Tracking System ลองใช้บริการดูลองเข้าไป search ดูลองเช็คดูว่ามันตรงไหมมันแม่นยำไหมแล้วก็มันใช้งานได้จริงไหมมันล่มไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดคุยกันว่าเว็บไซต์ ติดตามขบวนรถไฟในประเทศไทยเนี้ยมัน work ไหมมันใช้ได้จริงๆไหมมันทำงานได้คุ้มค่ามันทำงานได้เหมาะสมมันทำงานได้ถูกใจคนที่ใช้บริการอย่างคุณหรือเปล่านะครับแล้วมาพูดคุยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับด้านล่างขอบคุณที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ อันนี้ครับปึ๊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 บ อันนี้ในมือถือนะครับมือถือก็จะมี สมมติพิมพ์ปุ๊บรายละเอียดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นมา มือถือบางทีก็ช้านะครับอันนี้สมมติจอใหญ่นะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ขบวนตรังกรุงเทพอภิวัตรใช่ไหมครับพิมพ์ปุ๊บมันก็ขึ้นมาตึ๊ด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  จริงๆดูในมือถือก็ได้ครับแต่มือถือบางทีก็อืดนะครับดูในคอมเร็วกว่านะครับประมาณนั้น โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ